สวัสดีครับ วันนี้มีเทมเพลตเว็บไซต์ประเมิน ว.pa นะครับ มาแบ่งปันนะครับ ซึ่งเคยแจกไปแล้วในช่องลุกลี้นิทานก่อนนอนนะครับ คราวนี้ก็มาแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อาจจะหาคลิปไม่เจอนะครับ ก็เอาลงในช่องนี้เลยนะครับ ผมขอแนะนำคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีใช้งานวิธีปรับเปลี่ยนนะครับ ให้ครูได้นำไปใช้กันนะครับ
ตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือนะครับแถบด้านซ้ายมือนะครับจะเป็น แถบสำหรับกำหนดหน้าต่างๆนะครับเราคลิกตรงไหนก็จะไปตรงนั้นนะครับ สำหรับใส่ข้อมูลภาระงานการปฏิบัติงานนะครับด้านที่หนึ่งด้านที่สอง ด้านที่สามอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองครับเป็นข้อตกลงนะครับก็คือเป็น ตัวประเด็นท้าทายนั่นเองนะครับสภาพปัญหาวิธีการดำเนินงาน นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายก็จะเป็นเอกสารเผยแพร่นะครับ ตัวนี้คุณครูก็มาโหลดได้นะครับ ของท่านไหนที่ยังไม่มี พี เอ ไหน ไม่มี ว ไหนนะครับก็มาดูแล้วก็มาโหลดไปใช้ได้เลยนะครับ ครับผมอธิบายนะครับในส่วนหน้าตรงนี้นะครับ คุณครูก็ ตรงนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับกดที่ Home ก็จะเด้งกลับมานะครับ มาลองกดตรงนี้นะครับก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ กดที่ Home ด้านล่างหรือกดกลับก็ได้นะครับนี่กดที่ Home ก็จะกลับมา ตรงหน้านี้นะครับ ทีนี้สำหรับวิธีการใช้งานนะครับสำคัญนะครับ เมื่อคุณครูคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้คุณครูจะเจอหน้านี้นะครับจะออกมาเป็นหน้านี้นะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่ เห็นว่ามีประโยชน์อยากเลี้ยงกาแฟคนทำก็ สามารถเลี้ยงได้นะครับกาแฟสักแก้วนะครับทีนี้เวลาที่คุณครูจะใช้งานนะครับคุณครูต้องคลิกขวานะครับตรงสามจุดตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าทำสำเนาก่อนนะครับพอคุณครูกดทำสำเนาปึ้งนะครับ อ่ามันก็จะเด้งมาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าของใครไม่เจอให้กด reload นะครับ ถ้า reload แล้วยังไม่เจอนะครับให้มาที่ล่าสุดนะครับด้านซ้ายคำว่าล่าสุด นะครับ คุณครูก็จะเห็นคำว่าทำสำเนาแล้วนะครับนี่สำเนานะครับตัวนี้ คุณครูคลิกเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็จะมาหน้านี้ครับ นี่ มุมซ้ายบนนะครับจะเห็นว่ามีคำว่าสำเนานะครับ ทีนี้ตรงนี้คุณครูก็เปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองได้เลยนะครับอย่างเช่น อาจจะเปลี่ยนเป็น วิโรจน์นะครับ นี้นะครับ หรือว่าตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับตามที่คุณครูพอใจนะครับ ทีนี้ด้านบนนะครับคือส่วนหัวของเว็บไซต์นะครับซึ่งตัวนี้ก็มีแจกแล้วครับในคลิปเดิมสามารถกลับไปดูคลิปเดิมได้นะครับเวลาเปลี่ยนส่วนหัวก็จะเลือกอัปโหลด หรือว่าเลือกรูปภาพที่เขามีให้แล้วนะครับสมมุติเลือกก็แทรกเข้ามามันก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำงานอะไรผิดพลาดก็มุมด้านบนนะครับ กดกลับมาได้ครับ อยากให้กลับมาแบบเดิมนะครับ ทีนี้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เวลาคุณครูจะเปลี่ยนรูปภาพนะครับ คลิกให้มันขึ้น กรอบสีน้ำเงินนะครับ คลิก นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายตรงมุมนี้นะครับ แล้วกดคำว่าแทนที่รูปภาพ แล้วอัปโหลดรูปภาพ เลือกรูปเข้าไปแทนที่เราได้เลยนะครับ สมมติเราจะเลือกรูปไหนเข้าไปแทนที่เราได้เลยอย่างนี้นะครับ เป็นต้น ทีนี้ถ้าภาพไม่สมดุลนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ลากนะครับ ดับเบิลคลิกแล้วลาก จะซูมก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่านี้ผมขอกลับมาแบบเดิมก่อนนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะพิมพ์ก็ตรงนี้ก็พิมพ์ได้เหมือน Word ทั่วไปเลยนะครับ พิมพ์ได้เหมือน Word ทั่วไปเลย นี่ครับ ตรงนี้การทำลิงก์นะครับ การทำลิงก์ ท่านครูรู้สึกว่า ไม่ชอบนะครับ ก็มากดแก้ไขนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปลิงก์หน้าใหม่ได้นะครับ ด้านขวามือนะครับ ขวามือคือเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะมีคำว่าแทรกหน้าเว็บแล้วก็ธีมนะครับธีมนี้ผมกำหนดให้แล้วไม่ต้องยุ่งกับมันก็ได้ถ้าเป็นคำว่าหน้าเว็บนะครับครูสังเกตเห็นด้านขวามือ นี่ครับจะมีหลายๆหน้านะครับหลายๆหน้าต่างนะครับ ตรงนี้เราสามารถคลิกเข้ามาแก้ไขทีละหน้า หรือเราไม่ชอบเราก็ลบทิ้งไปเลยได้เลยนะครับ ตรงไหนที่เป็นข้อมูลของผมคุณครูลบทิ้งได้เลยลบทิ้งได้เลย ทีนี้ถ้าตรงที่กดปุ่มแบบนี้นะครับ ที่มีปุ่มตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณครูสนใจนะครับว่าอยากตกแต่งนะครับด้วย Canva นะครับ ถ้าท่านใดที่ยังทำไม่ได้หรือว่าทำไม่เป็นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ว่าสนใจด้านล่างนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ ตกแต่งเว็บไซต์ให้สวยงามนะครับ ให้มีป้ายแบบนี้นะครับ ให้เป็นของตัวเองไปแก้ไขเป็นของตัวเองเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจด้านล่างนะครับ ถ้าไม่มีคนพิมพ์ผมก็จะได้ไม่ต้องทำนะครับ อันนี้ก็เป็น เบื้องต้นนะครับที่มาแบ่งปันให้พี่น้อง เพื่อนครูหรือว่าท่านที่อื่นๆที่ ได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับ ส่วนพวกลึกๆนะครับ พวก ทำตัวหนังสือให้วิ่งเปลี่ยนสีตัวหนังสือ ก็อาจจะแนะนำในคลิปถัดไปท่านครูสนใจก็พิมพ์สอบถามไว้ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ